ครับสวัสดีครับร้านวิเชียร เชียงกงนะครับวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถบัสเล็กนะครับยาวประมาณ 6 เมตรนะครับผม รถบัสเล็กยาวประมาณ6 เมตร พอดีเพิ่งลากมาถึงก็เลย ทดสอบขับดูนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับเดี๋ยวก็จะพามาชม คานหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นคานหน้า5น็อตนะครับตัวนี้100แรงนะครับ ตัวนี้จะลงเป็นยางเกียร์50ขอบ16นะครับรถบัสเล็กตัวนี้ครับ
ยางหนางามบ่
ยางหน้าสวยครับตัวนี้ ครับสภาพ ยกแยกได้หมดนะครับตัวนี้ครับยกแยกได้หมด ส่วนลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามนะครับ สีก็จะมีแตกนะครับแตกเยอะอยู่นะครับสีตัวนี้ เหมาะสำหรับวิ่งเด็กนักเรียนนะครับหรือว่าจะไปทำร้านกาแฟก็ได้นะครับ นี่ครับเสื้อเพลาหลังนะครับ จะเป็น5น็อตนะครับของอีซู100แรง ยางหลังเขียน50ขอบ16นะครับ ยางหลังสภาพไม่สวยครับ ยางโล้นนะครับตัวนี้ น็อตเพลาข้างด้านนี้เดิมๆครับ เบอร์14นะครับก็จะพามาชมด้านหลังนะครับ นี่ครับก็จะมีรอยแตกนะครับ สีผูครับตัวนี้ นี่แหละครับด้านหลังก็ต้องไปเก็บรายละเอียดนะครับ ที่ลูกค้าท่านใดจะเอาไปใช้งานนะครับ ป้าย30นะครับตัวนี้ จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับอยู่ด้านหนึ่งนะครับด้านประตู จะมีด้านหน้าและด้าน หลังนะครับประตู นี่ครับก็จะพามาชมเสื้อเพลาอีกด้านหนึ่งนะครับ ยางหลังก็ไม่สวยเหมือนกับ อีกด้านหนึ่งครับน็อตเพลาข้างตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์14นะครับยางเกียร์50ขอบ16น็อตเดิมๆนะครับตัวนี้ นะครับสีก็จะแตกเยอะนะครับตัวนี้
ตู้ไม่สวย
ครับ
ตู้มีรอยแตกไม่สวย
นะครับคานหน้านะครับยางหน้า ยางหน้าสวยครับ ตัวนี้ ครับก็จะพาขึ้นมาชมข้างบนนะครับผม นี่ครับพอดีเอาเบาะออกนะครับก็จะเป็นเบาะอย่างนี้ครับวิ่งเด็กนักเรียนนะครับ เหมาะสำหรับทำเป็นตู้
ตู้นอน
ร้านกาแฟ ร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆก็ได้นะครับตัวนี้ร้านตัดผมก็ได้นะครับ
ตู้นอน ตู้นอนก็ได้ มาเบิ่งเครื่อง
ต้อมสตาร์ทเครื่องมาดู ตัวนี้จะลงเป็นเครื่อง114 VE ฝาดำนะครับตัวนี้ เครื่องสภาพสวยกิ๊กเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับ ครับสภาพเครื่อง E 110นะครับ ยกแยกได้หมดนะครับหรือว่าจะต้องการเฉพาะเครื่องเราก็แยกให้นะครับ เครื่องพร้อมใบคุมนะครับตัวนี้ หรือว่าไม่อยากได้ใบคุมเราก็จัดให้ได้นะครับ เปิดเบิ้งน้ำด้วย ถือว่านิ่งมากนะครับเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับ 4V 110นะครับตัวนี้ก็เป็นปั๊มกลมนะครับท่อดีใหญ่นะครับตัวนี้ นี่นะครับสภาพเครื่อง ไม่มีกวนเลยนะครับตัวนี้ เครื่องแน่นเปี้ยเลยครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองติดต่อ สอบถาม กับเบอร์โทรที่เราลงไว้ในช่อง YouTube ร้านวิเชียร เชียงกงเลยนะครับหรือตามเพจของเราก็ได้นะครับ สภาพดีมากครับเครื่องแห้งกริบเลยครับตัวนี้
จะยกหรือแยกเป็นคันได้หมดนะคะ
ยก
ดีเลย
เกียร์ ครับรถคันนี้เราทำการลากจูงมานะครับก็จะมาทดสอบอยู่ที่ร้านนะครับตัวนี้ นะครับก็จะมีรอยหมากหน้านะครับ พอเราทำการลากจูงมารถคันนี้
รถขับได้
รถขับได้ครับรถขับได้ เครื่องดีมากครับสีสวยนะครับตัวนี้ ยกแยกได้หมดนะครับอยากได้เครื่องเสื้อเพลายางกระทะเราแยกให้ได้หมดนะครับตัวนี้ เครื่องก็พร้อมใบคุมก็ได้ไม่เอาใบคุมก็ได้นะครับตัวนี้
เดี๋ยวสิเดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งเนาะ
เอาเดินหน้าแล้วเดินหน้าถอยหลังทดสอบ ฮัลโหลครับ
เดินแล้วก็เอาไปจอดได้พุ่นเลยเด้อตั้ม เดินแล้วก็เอาไปจอดพุ่นเลยเด้อ จอดหมองเก้า
โอ้ผม ว่าผมเห็นห่างอยู่
พุ่น
ทำไม ออกมาท่านออกมาอยู่อ่ะ ไอ้บ่ <coughs> โอเค เอาพวก โอ้ ไอ้คนนี้มันก็ติดใต้ผมว่า
จอดหมองเก้าเลยเด้อ
จอดเก่าเลย
แม่นจ้ะแม่น
ว่ามันมีอันกระบะเนาะ
บ่จ้ะ พอ